คือตอนที่เราพูดวันนั้นน่ะ มันถึงเวลาแล้วที่เราต้องพูด
มันยังไงมันอัดอั้นเหรอหรือมันยังไงหรือมัน
ใช่ มันอึดอัดที่ ไม่รู้ดิก็คงมีคนถามมาเยอะว่าเอาไงกับไทเทเนียมเกิดอะไรขึ้นมีคำถามเข้ามาเยอะแยะมากมายซ้ายขวาหลังหน้าเราก็ไม่รู้จะพูดไงเราก็เอ้ย
อืม
ก็ตามนั้นแหละก็ตามที่ได้ยินนะแต่แบบไม่รู้ว่าจะได้เจอกับตัวเองอะไรอย่างงี้ก็แปลกอยู่
อืม
คือยังแบบยังตอนนี้ก็ยังแบบ
อืม
unreal เลยว่าเฮ้ย มันเราอยู่ในความฝัน nightmare ที่ยังไม่ได้ตื่นมาเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
แปลกแปลกมากแบบ ไม่รู้ดิพูดไม่ออก
อะไรคือจุดที่พี่เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ๊ะก็โอ้โหอันนั้นต้องไปลึกอ่ะมันเป็น detail มากเลยก็อย่าไม่ต้องมาเล่าแล้วกันข้ามไปบูด้าก็โอเคครับเออ
อืม เอาเป็นว่าเรื่องของเขาเดี๋ยวรอดีเจบูด้ามาตอบนะเขาถามว่าต้องโดนไหมก็จะบอกว่าเราไม่พูดเรื่องคนอื่นนะคะ
ใช่ คืออะไร ไปถามเขาเอง
เออ
ฟ้าหลังฝนเนี่ยตอนนี้ฝนมันชำระสิ่งไม่ดีออกไปใช่ไหม
อืม
พอตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นมาเห็นอะไรชัดเจนมาก
อืม
ชัดจนแบบไม่รู้จะชัดยังไงแล้วขอบคุณพระเจ้าครับ
เขา
อืม
ขอบคุณพระเจ้า
ถามว่าพี่น้ำหวานก้าวผ่านมาได้ยังไงคะ
ก้าวผ่านเรื่องนี้เหรอคะ
ผ่านแล้วเหรอ
<laughs> ก้าวผ่านเรื่องนี้เหรอคะ ก็เรา มันก็ต้องเข้มแข็งให้ นึกถึงลูกหลักเนาะ
อืม
แล้วด้านทุกๆวันเราก็ กำลังใจเราก็อยู่ตรงนั้นแหละเราก็ต้องช่วยดูแล ทั้งจิตใจทั้งคู่
อืม
ทั้งเขาแล้วก็ทั้งเราแต่เราก็ต้องเขาแกร่งกว่าเขาไง จริงๆก็ไม่ได้จะบอกว่าแกร่งกว่าเขาหรอกมันก็นั่ง นั่ง มองหน้ากันแล้วก็รู้จะพูดอะไรก็ผ่านจุดหลายๆอย่างมาเยอะแยะ
อ๋อจริงเหรอ
<laughs>
What happened?
อะไรประมาณอย่างนั้น
What happened?
ลู กทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นไปถึงสภาพจิตใจนะที่เหลือก็ นั่นแหละค่ะตามนั้นเนาะ
อันนี้จริงเพราะว่าพอกลับมาแล้วเห็นลูกนะโอ้ลืมทุกอย่างไปหมดเลยลืมไปหมดเลย
จริงๆเราก็คุยกับหลายๆคนแหละแบบให้กำลังใจกันเอง กับหลายๆคนก็ต้องสู้ก็ต้องมัน
อืม
อะไรที่มันจะต้องทำให้ถูกต้องเราก็ต้องทำนะ
อืมแต่ก็ เพื่อครอบครัว
มันก็ลำบากอะค่ะมันก็ยากพอสมควร แต่
เขาถามว่าได้รับคำขอโทษบ้างไหมครับ
ได้ไหม
มีค่ะมี
มี มี
ให้อภัยไหมอ่ะเราก็ให้อภัยไปแล้วนะเราให้อภัยไปแล้วแหละ
อืม
เราให้อภัยไปแล้ว well มีปีเตอร์ยังถาม พระเยซูเลยว่าต้องให้อภัย คนกี่ครั้งถึงจะโอเค7 ครั้งไหม
อืม
พระเยซูตอบว่า ต้องคูณ77
อืม
คูณเข้าไปก็เราก็ให้อภัยแล้วล่ะแต่ มันต้องใช้เวลานะเราให้อภัยแต่ต้องใช้เวลาที่เราจะ กลับมาเจอหน้าเขาหรือว่ากลับมาคุยกับเขาได้แต่เราให้อภัยไปแล้วล่ะ
อืม
ให้อภัยไปแล้วเพราะเขาก็มีหน้าที่ที่เขาต้องทำแล้วเขาต้องปกป้องครอบครัวเขาแล้วก็เขาก็ต้องทำเพื่อครอบครัวเขาเราก็ต้องทำเพื่อครอบครัวเราแล้วก็ปกป้องครอบครัวเราเช่นกัน
อืม
ที่อึดอัดมากี่เดือนแล้วแบบประมาณระยะเวลา
ประมาณนี้ ก็ตั้งแต่รู้เรื่องนะตั้งแต่รู้เรื่องก็
พี่รู้เรื่องเมื่อไหร่
ไม่เลยจำไม่ได้แต่สิ่งที่เรารู้แต่เรารู้เนี่ยเรื่องของคนอื่นก่อน
ก่อนเป็นข่าวไหมหรือหลังเป็นข่าว
<laughs> เรื่องของตัวเองยังไม่รู้
อ้าวเหรอ จริงเหรอ
เออใช่ใช่
คือพี่รู้แสดงว่าพี่รู้หลังเป็นข่าวอะสิ
อืมใช่ใช่
เหรอ
อืม
โอ
แล้วเรื่องตัวเองนี่ไม่รู้เลย
้
เรื่องตัวเองนี่ไม่รู้เลย
โห
แล้วมันก็เจ็บที่เพราะว่าไม่รู้เลยนี่แหละ
ก็คือแก๊งผู้หญิง
อืม
รู้ก่อนแล้วค่อยมาแก๊งผู้ชาย
ใช่ใช่
อ๋อ
เออ อันนี้ก็ เออ เขาเรียกอะไรนะ มัน
ข้ามได้
ไอการที่ไม่รู้อะไรนี่แหละมันทำให้ เจ็บนี่แหละไอการที่ไม่รู้เลยโดนปิดกั้นการไม่รู้
อ๋อ อ๋อ
<laughs> มันเยอะเยอะแยะมากมายอธิบายไม่ถูกความรู้สึกนะเก่งมาก
น้ำตาไหลพรากไหมยังไง
เออก็น้ำตาไหลอยู่น้ำตาไหลอยู่
เอาจริงๆพี่ร้องไห้เลยเหรอ
อืมอืมอืมใช่ใช่
จริงเหรอ น้ำตาลูกผู้ชายนี่เขาหายากกันมากเลยนะ
ก็ลองคิดดูดิเพื่อนเราอ่ะเรารู้จักกันมานานนะ แต่พอมันมาเกิดเรื่องนี้ เราไม่นึกว่ามันจะเกิดไง ถูกไหมลำบากมาด้วยกันอ่ะ
อ่า
ซึ่ง อย่างที่เราเล่าอ่ะ กินก็กินไม่ดีก็กินไม่ดีมาด้วยกันกินดีก็กินมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วพอเกิดเรื่องนี้ขึ้นก็มันอธิบายยากอภัยไปแล้วเราให้อภัยไปแล้ว เขาไม่ต้องโทรมาหรอกเขาไม่ต้องโทรมาเขาไม่ต้องทำอะไรเราให้อภัย เพราะเรารู้ว่าเขามีหน้าที่ ที่ต้องทำ
อืม
เราเข้าใจ เราให้อภัยเราอธิษฐานให้เขาทุกวันจริงๆ เราอธิษฐานให้เขาทุกวัน ให้พระเจ้าอวยพรเขาแล้วก็ครอบครัวเขาแล้วก็ โอเคทุกคน นะอธิษฐานให้เพื่อนเราทุกคนเราไม่เคยขาดใครเลย ถามหวานได้เราอธิษฐานทุกวัน
ปีนี้เป็นปีที่ไทเทครบรอบ25ปี ใช่
เบญจเพส
<laughs> เลยเจอมรสุม
แล้วเดือนแล้วปีนี้เราพยายามจัดอยู่ประมาณ3 ครั้งมั้งมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นเลย
อืม
มันเป็นแปลกมากแต่ก็โอ้เดี๋ยวก็จะปีใหม่แล้วนะขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปด้วยดีทั้งเราทั้งเขาแล้วก็ทุกๆคนด้วย
อ่า
นะครับ
อืม
ทั้งเราทั้งเขาและทุกๆคนด้วยก็ให้ผ่านไปด้วยดี
รักมากเจ็บมากไหม
ก็ใช่นะอยู่ก็เคยรักใครสักคนหนึ่งไหมแล้วก็ให้ใจเขาไปแล้วพยายามจะช่วยเขาทุกอย่าง เผชิญอยู่
อืม
แต่เขาไม่ได้ รับสารตรงนั้นแล้วก็ กลายเป็น สิ่งที่มาทำให้ รู้สึก เป็นอย่างเงี้ยมันก็ไม่รู้จะ ไม่รู้ดิ มันก็ เจ็บอะมันต้อง <sighs> รู้สึกมันดีปอะ
เจนนี่ส่งอะไรมา โอ้ยพี่เจนส่งพลุมาให้กำลังใจเหรอ
มันดีป
โอ้ยขอบคุณพี่เจน
เจนนี่ เดี๋ยวไม่รู้นะแน่นะเพราะเราจะได้ทำงานด้วยกันหรือเปล่าอยากจะทำงานร่วมกันอยู่สัก
อืม
เรื่องหนึ่งนี่
อืม
เป็นกำลังใจให้เจนนี่ด้วยนะก็สู้ๆด้วย นะครับ ก็ เราก็ไม่รู้จะพูดอะไรได้มากแต่เราก็เป็นกำลังใจให้
นี่มีรถแข่งมาแล้ว
เราถ้าเราเจออยู่เราอยากจะ give you a big hug you know I really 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 give you a big big hug
อืม
นะครับเป็นกำลังใจให้กับข้าวโพดด้วยนะครับ God bless you. I always pray for you and pray for you all. You know God has a better plan for us.
ให้กำลังใจกันเองแล้วนะคะตอนนี้ โอ้พี่เจนรัวๆเลยพี่เจ
นี่ครับ
พี่เจนรัวมาก
นพี่เจนเปรัวมากค่ะ
ให้กำลังใจนะกับโพดแล้วก็เจนนี่ด้วยนะ
The truth
God bless
บอกว่า The truth will always protect us, right?
you Yes yes ก็คือจริงๆกับความจริงเท่านั้นนะที่จะทำให้ คุณน่ะเป็นอิสระ
อืม
แต่ถ้าความจริงนั้นไม่เปิดเผยมันก็จะอยู่ตรงนั้นแล้วคุณก็จะ trap อยู่ตรงนั้น มันจะไม่ไปไหนมันจะกัดกินคุณไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าคุณจะยิ้มได้ในความโสโครกมันก็ยังจะอยู่
อืม
ในใจของคุณไปตลอด just open แล้วก็ พูดความจริงแล้วก็ open your heart because it will kill you one day will kill you
มันผ่านอะไรกันมาเยอะเนาะ
มันแบบถ้าย้อนกลับไปนี่แบบว่าไม่รู้พูดอะไรไม่ถูกว่ามัน สนุกอะถ้าย้อนกลับไปนะยิ้มได้ บางทีก็ยิ้มในความโศกเศร้าบางทีมันอยู่ด้วยกันนะตอนนั้นมันลำบากถึงมันก็ยิ้มได้ไง
อืม
แต่ถ้า มาอยู่ตรงนี้มันก็ยิ้มอีกแบบหนึ่งแต่มันมาอยู่ตรงนี้แล้วเฮ้ยมันกลายเป็นยิ้มที่ Can I trust you? <laughs> I don't know.
อืม
พี่ข้าวโพดบอกว่าสวนผึ้งจะไปหรือเปล่าเอาง่ายๆเลยตอนนี้
เออ
วันไหนนะวันที่20เดือนนี้ใช่ไหมวันที่21วันที่20 21เนี่ยพี่สาวมาจากอเมริกาเราคิดว่าเราจะพาพี่สาวไป ไปกินข้าวแถวแถวนี้แหละกรุงเทพคงไม่ได้ไปสวนผึ้ง
อยู่กรุงเทพเนาะพี่อยู่กรุงเทพ
ใช่อยู่กรุงเทพใช่
พี่ไม่ไปเนาะ
ใช่พี่สาวมากับครอบครัวก็ต้องพาเขาต้อง take care พี่สาวก่อนนะครับเพราะว่าครอบครัวเราสำคัญที่สุด
พี่ขันไปฮาเลยนะ
ฮาเลย อ่าฮาเลย
อ๋อ
หอฮาเลยอ๋อ
น่าจะฮายอยู่ <laughs> แบบเอ้ยไอเดย์ไม่มาเหรอวะ <laughs> ขอโทษนะกูลืมบอก